อู้ ฆ่ากันไวแท้
ด้วยเช็คเขาด้วย มีตัวบอ ตัวบอมีตัวบอ มีนะอ้วนลงทะเลสองสองตัวนะ ลงทะเลสองตัวนะ
โอ้
ริมทะเลสองตัวนะ
ยิงมันบ่ได้พี่ มีแต่ flare กัน
ไปกันเขาก็อยู่นอกวงบ่ได้เรา รอก่อนนะรอก่อนนะ ไม่มีลูกซองเลย ชิดบาดแล้ว นี่หักละหักละหักละ ลูกโม่ว่ะ
ปืน เก็บปืนก่อน อืม มันอยู่ไส อา
สวยงาม ซ้ำซ้ำซ้ำเด้อ
ร้อย
อืม เจอลูกซอง
อีกตัวหนึ่งข้างกำแพง
ตายแล้วตายแล้ว
เบิดบ่
เบิดแล้วเบิดแล้วควันไงไงห้องเราบ่เห็นบ่
มีสองตัวเดะ
ไปแล้วตายขาตายแล้วดิ
ตัวนี้แหม ตายยัง
Marked a location.
ตายแล้ว
ตายแล้วแม่นบ่
กอง
เบิด
มองแม่งเลย
มี มันมีสองตัวซั้น
หกสี่วีเอ็ด สบายใจตายไปมึง
เจอ Uzi
โอ้คือ บังอาจมาแต่จั่งใดถิ่นเราตะ บ่รู้ว่าถิ่นไผเป็นถิ่นไผซะแล้วซุมนี้ สี่ อ้วนเอาบ่ลูกซองอะ
I got supplies.
อยู่ที่ โอ้ย ประชิด
เอ้
I got supplies.
แม่นต้องเล่นลูกซองคนหนึ่ง
เดี๋ยว
นี่อีกบอกหนึ่ง พกสองบอกเลยบ่
I got supplies.
แจกบอกให้ผมยิงนำแหน่ อาจจะใส่สโคปสามเลย คมกริบ เอ๊ะ บัดสิเล่น อ้วน อุซี่ มาเอาเด้อเก็บเสียงน่ะ เอาอยู่บ่เก็บเสียง Uzi อะ
I got supplies.
นี่นะ ลูกป้อม ลูกอยู่นี่
I got supplies.
เขาไปยิง flare กันปะ
แพ้กันติ
flare กันอยู่นะผม
อะ ไปตั่วหารถไปตั่ว เอารถ เอารถมาเลย อ้ายไปซื้อแม็กเทปก่อน ซื้อแม็กห้าสิบ รถไอ้แก่ทางเทิงพู้นว่ะ
Watch out!
หาทางพู้น เปลี่ยนปาก ซื้อแม็กห้าสิบ ลูกเขียวคือบ่ เอ้า ใช่ล่ะ เอ้า
พีเดอร์ เอ็ม โฟร์ น่ะ
I got supplies.
ได้แล้ว ไปซื้ออิหยังไปเมื่อกี้นี้ ซื้อแม็กห้าสิบก่อนว่ะ ซื้อกดสโคปสองว่ะ โอ้ แม่มึงเอ๊ย เสียดายเงินเดะ เซ็งจัดเลย กดถึกสโคปสองเสย เซ็งเป็ดเซ็งไก่เดะ ซื้อลูกเขียวจักหน่อยนะ มา เซ็งเจ้าของ โอ้ วงข้ามฝั่งว่ะ อ่ะยิงเลยอ้วน ลงรถยิงเลย เร็วเร็วเร็วพวกใช่ไหมละยิง สวย เอายิงแค่อย่างมัน ลั่นบ่
คือลั่นจั่งซั้น
เอา ว่าน่ะเพิ่นยิงบอดอ่ะ
ลั่นของแท้ <laughs>
ใส่ อยู่ไสล่ะมันตายไสล่ะ เก็บของนะ
Marked a location.
เดี๋ยวมีสโคปแปด ปืนจานตะโขบสาม อ้วนคือนอนเนียนแท้วะบ่เห็นเสย บุกข้ามฝั่งอีหลีไปดักไปดักดักขอบวงเอา
เล่นเลยเด้อปืน
เอ็ม เค เคเค
เล่นแม้ เอ็มจี น่ะ
เอส อาร์
เอ็ม จี ก็ลั่นม่วนเด้อ
จีสาม อ้ายว่ามันจะดีดนะปะ รถเราอยู่ไส ปะข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งครับพี่น้อง หารถ ขี่กัน
จอดหลังเขาพี่
เฮ้ยเฮ้ยเอาบ่
เตรียมเตรียมเตรียมจอดจอดจอด
แม่นบ่ล่ะอ้วน ว่าสิไปแจกเขาบ่
สองมันสองมัน
ไกลมากอ้วนไกลมาก ทางหน้าเรานี่ล่ะ เด้
เคเด
นำ กดว่าแตกวะ บักนั่นแตกยัง
ยังยัง
บักแรกแตกยัง บักเสื้อฟ้ามันไปไสล่ะ
เออ
คือบ่เห็นวะ อ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวไปออกขวานะ
สวยพี่ตัวหนึ่ง
ตายแล้วบักหัวตี้
ตัวหนึ่งมองเดิมมองเดิม
หัวตี้อะ
ไป
นี่ล่ะบักหัวเครื่องอะ สองตัวนี้ล่ะ จำมันได้เลย
หัวเครื่องกับเซ็ตหำหอมเท่านั้นแหล้ว
จำได้เลยหัวเครื่องตัวนี้ล่ะ เลดโซนลงอีก
โอ้คูณหกคูณแปดอ่ะ
ควรเอามาจากอันคูณแปดมาเด้อ มันได้ตัวใดเอาคูณหกมาอัน
เอาคูณแปดไปกินไปละ
ไป เข้าวง จะถึกดักขอบวงนะครับผม รถเธอจอดไกลแท้วะ วงแฮงเลยอ้วนวะ